มักกตชาดก ชาดกว่าด้วยลิงปลอมเป็นฤาษี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุหลอกลวงรูปหนึ่ง จึงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้มิใช่หลอกลวงในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อกาลก่อนก็เกิดเป็นลิงได้หลอกลวง เพราะเรื่องไฟ แล้วจึงตรัสนำเรื่องอดีตมาเล่า ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ หมู่บ้านกาสี ครั้นเจริญวัยเรียนศิลปศาสตร์ในเมืองตักกศิลา ดำรงตนเป็นฆราวาส ครั้นต่อมาพราหมณีภรรยาของพราหมณ์นั้นคลอดบุตรคนหนึ่ง เมื่อบุตรวิ่งเที่ยวไปมาได้ พราหมณีก็ถึงแก่กรรม พระโพธิสัตว์กระทำฌาปนกิจนางแล้วคิดว่า เราจะอยู่ครองเรือนไปทำไม จึงละพักพวกญาติมิตรซึ่งพากันร่ำไห้ พาบุตรเข้าไปยังป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี มีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหาร พำนักอยู่ณที่นั้น วันหนึ่งเมื่อฝนตกในฤดูฝน พระโพธิสัตว์ก่อไฟผิง นอนอยู่บนเครื่องลาดกระดาน แม้บุตรของท่านซึ่งเป็นดาบสกุมาร ก็นั่งนวดเท้าของบิดา มีลิงป่าตัวหนึ่งถูกความหนาวเบียดเบียน เห็นไฟที่บรรณศาลาของพระโพธิสัตว์ จึงคิดว่าหากเราจะเข้าไปในบรรณศาลานี้ เขาจักร้องว่าลิง ลิง และโบยนำเราออกไป เราก็จักไม่ได้ผิงไฟ เอาละบัดนี้เรามีอุบายอย่างหนึ่ง เราจะปลอมเป็นดาบสทำการลวงเข้าไป จึงนุ่งผ้าเปลือกไม้ของดาบสที่ตายแล้วคนหนึ่ง ถือกระเช้าขอและไม้เท้า อาศัยตาลต้นหนึ่งที่ประตูบรรณศาลา ยืนสั่นอยู่ ดาบสกุมารเห็นมันก็ไม่รู้ว่าเป็นลิง จึงบอกแก่ดาบสว่า มีดาบสแก่รูปหนึ่งถูกความหนาวเบียดเบียน คงจะมาขอผิงไฟ แล้วคิดว่าควรจะให้เข้าไปผิงยังบรรณศาลาหลังหนึ่ง แล้วจึงพูดกับบิดาว่า พ่อจ๋ามานพนั้นมายืนพิงต้นตาลอยู่ อันหนึ่งเรือนของเรานี้ก็มีอยู่ ถ้ากระไรเราจะให้เรือนแก่มานพนั้น พระโพธิสัตว์ได้ยินคำของบุตร ก็ลุกขึ้นไปยืนดูที่ประตูบรรณศาลา รู้ว่าสัตว์นั้นเป็นลิง จึงบอกว่า ลูกเอ๋ย ธรรมดามนุษย์หน้าไม่เป็นอย่างนี้ดอก ลูกไม่ควรเรียกลิงเข้ามาในที่นี้ เจ้าสัตว์นี้แหละ เข้าไปในบรรณศาลาแล้วจะทำลายเอาไฟเผาบรรณศาลา ซึ่งทำให้เราลำบากนี้เสีย หรืออาจจะถ่ายอุจจาระเป็นต้นรดไว้ พระโพธิสัตว์ครั้นบอกว่านั่นลิงดังนี้แล้ว จึงคว้าคบไฟได้ดุ้นหนึ่ง ตวาดว่า เจ้าจะอยู่นี่ทำไม แล้วขว้างให้มันหนีไป ลิงก็ทิ้งผ้าเปลือกไม้วิ่งขึ้นต้นไม้เข้าป่าไป พระโพธิสัตว์เจริญพรหมวิหารสี่ได้พรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ลิงในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้หลอกลวงในครั้งนี้ ดาบสกุมารได้เป็นราหุล ส่วนดาบสคือเราตถาคตนี้แล
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ